สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำคำศัพท์และบทสนทนาในหัวข้อ今天的天气怎么样ก่อนอื่นผมขอเริ่มจากคำศัพท์กันก่อนนะครับ 天 เดิมแปลว่า ยอดบน แต่ในภายหลังถูกยืมไปใช้สื่อความหมายว่า ท้องฟ้า 天 เธอเยนเทียน เทียน ชี่ มาจากภาพของอากาศ เดิมจึงแปลว่า อากาศ ชี่ ชี อี้ ชี่ ชี่ เทียนชี่ แปลว่า สภาพอากาศ เทียนชี่ เทียนชี่ เจิน เป็นอักษรรวมความหมาย จ้า ที่อยู่ด้านบนหมายถึงทันทีทันใด ชิน ที่อยู่ด้านล่างหมายถึงใจที่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เจิน เดิมจึงแปลว่า อย่างไร เจิน จื้อ เอิน เจิน เจิน เมอ มาจากภาพของเส้นไหม เดิมจึงแปลว่า เล็กและบาง แต่ในบทเรียนนี้จะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของคำว่า เจินเมอ เมอ เมอย่าง เป็นอักษรบอกลักษณะเสียง มู่ ที่อยู่ด้านซ้ายหมายถึงต้นโอ๊ก หยาง ที่อยู่ด้านขวา เป็นตัวบอกลักษณะเสียง ย่าง เดิมแปลว่า ลูกโอ๊ก แต่ในภายหลังถูกยืมมาใช้สื่อความหมายว่า สภาพ ย่าง ย่าง เจินเมย่าง แปลว่า เป็นอย่างไร เจินเมย่าง เจินเมย่าง ปู้ เดิมแปลว่า ราก แต่ในภายหลังถูกยืมมาใช้สื่อความหมายว่า ไม่ ปู้ โป อู้ ปู้ ปู้ ไท่ เป็นอักษรบ่งชี้ความหมาย โดยการเติมจุดลงในคำว่า ต้า ไท่ เดิมแปลว่า ใหญ่ แต่ในบทเรียนนี้จะแปลว่า เกิน ไท่ เธอ อ้าย ไท่ ไท่ ปูไท่ แปลว่า ไม่ค่อย ปูไท่ ปูไท่ หยูมาจากภาพของเมฆฝน เดิมจึงแปลว่า ฝน หยู หยู เหลิง ประกอบด้วย ปิงที่ด้านซ้าย หมายถึงหนาวเหน็บ หลิงที่ด้านขวา หมายถึงสิ่งที่ไม่อาจต้านทานได้ เหลิง เดิมจึงแปลว่า หนาว เหลิง เลอ เอิง เหลิง เหลิง ตู้ เป็นอักษรบอกลักษณะเสียง ชู่ที่ด้านบนเป็นตัวบอกลักษณะเสียง โย่ที่ด้านล่างหมายถึงการใช้มือวัด ตู้เดิมจึงแปลว่า มาตรวัด แต่ในบทเรียนนี้จะแปลว่า องศา ตู้ เตอ อู้ ตู้ ตู้ เร่อ เป็นอักษรรวมความหมาย จือที่ด้านบนหมายถึงการเพาะปลูก โหที่ด้านล่างหมายถึงความร้อน เร่อเดิมจึงแปลว่าอากาศร้อนที่เหมาะกับการเพาะปลูก แต่ในบทเรียนนี้ เร่อจะแปลว่าร้อน เร่อ รือเออเร่อ เร่อ เหลียง เป็นอักษรรวมความหมาย ปิงที่ด้านซ้ายหมายถึงหนาวเย็น จิงที่ด้านขวาหมายถึงศาลารับลมเย็นบนยอดเขา เหลียงเดิมจึงแปลว่าหนาวเย็น เหลียง เลอหยาง เหลียง เหลียง ฉิง เป็นอักษรรวมความหมาย รื่อที่ด้านซ้ายหมายถึงพระอาทิตย์ ชิงที่ด้านขวาหมายถึงท้องฟ้าสีคราม ฉิงเดิมจึงแปลว่าอากาศแจ่มใส ฉิง ชีหญิง ฉิง ฉิง ฉิงเทียน แปลว่าอากาศแจ่มใส ฉิงเทียน ฉิงเทียน จุ้ย มาจากภาพของการแย่งหมวกคนอื่นแล้วเดินจากไป จุ้ยเดิมจึงแปลว่าดูถูกเหยียดหยาม แต่ในภายหลังถูกเปลี่ยนไปใช้สื่อความหมายว่าที่สุด จุ้ย จืออุ้ย จุ้ย จุ้ย จี้เดิมแปลว่าต้นอ่อน คนหนุ่มสาว แต่ในบทเรียนนี้จะถูกนำไปใช้สื่อความหมายว่าฤดูกาล จี้ จีอี้จี้ จี้ เจ๋ มาจากภาพของการนั่งคุกเข่า แต่ในภายหลังถูกยืมไปใช้สื่อความหมายว่าฤดูกาล เจ๋ จี้เหย่เจ๋ เจ๋ จี้เจ๋แปลว่าฤดูกาล จี้เจ๋ จี้เจ๋ ฉี มาจากภาพของการตีกลองและยิ้มฉลอง ฉี เดิมจึงแปลว่ารื่นเริง ฉี ชี อี ฉี ฉี ควาน เป็นอักษรบอกลักษณะเสียง โย่ที่ด้านซ้ายย่อมาจากกว้านที่เป็นตัวบอกลักษณะเสียง เช่น ที่ด้านขวาหมายถึงคนที่กำลังหัวเราะเสียงดัง ควานเดิมจึงแปลว่าร่าเริง ควาน เฮอ วาน ควาน ควาน ฉี่ควาน แปลว่า ชอบ ฉี่ควาน ฉี่ควาน ช่า เดิมเป็นชื่อชนเผ่าของจีน แต่ในภายหลังถูกยืมไปใช้สื่อความหมายว่าฤดูร้อน ช่า ชีย่าช่า ช่า ช่าเทียน แปลว่าฤดูร้อน ช่าเทียน ช่าเทียน ยิน เดิมแปลว่า ฟูก แต่ในภายหลังถูกยืมไปใช้สื่อความหมายว่า เหตุผล ยิน ยิน เว่ย มาจากภาพของการจูงช้างไปทำงาน เดิมจึงแปลว่า ทำ แต่ในบทเรียนนี้ เว่ย จะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของคำว่า ยินเว่ย เว่ย วู เอ้ย เว่ย เว่ย ยินเว่ย แปลว่า เพราะว่า ยินเว่ย ยินเว่ย เขอ เป็นอักษรบอกลักษณะเสียง โข หมายถึงปากที่บอกว่าทำได้ ติง ย่อมาจากเคอที่เป็นตัวบอกลักษณะเสียง เขอ เดิมจึงแปลว่าอนุมัติ เขอ เคอ เอ๋อ เขอ เขอ อี เดิมแปลว่า คันไถ แต่ในบทเรียนนี้จะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของคำว่า เคยอี อี อี เคออี แปลว่า ทำได้ เคออี เคออี โหยว เดิมแปลว่า ธง แต่ในภายหลังถูกยืมไปใช้สื่อความหมายว่า เคลื่อนที่ โหยว โหยว หยง เป็นอักษรบอกลักษณะเสียง 水 ที่ด้านซ้ายหมายถึงการเคลื่อนที่ในน้ำ หยง ที่ด้านขวาเป็นตัวบอกลักษณะเสียง หยง เดิมแปลว่า ว่ายน้ำ หยง หยง โยหยง แปลว่า ว่ายน้ำ โยหยง โยหยง หลง เดิมแปลว่า เก็บซ่อน แต่ในภายหลังถูกยืมไปใช้สื่อความหมายว่า ความจุ หน้าตา และทำได้ หลง ในบทเรียนนี้จะแปลว่า ทำได้ หลง รื่อองหลง หลง อี้ เดิมแปลว่า จิ้งจก แต่ในภายหลังถูกยืมไปใช้สื่อความหมายว่า เปลี่ยนแปลง แลกเปลี่ยน แต่ในบทเรียนนี้ อี้ จะแปลว่า ง่าย อี้ อี้ หลง อี้ แปลว่า ง่าย หลง อี้ หลง อี้ ชู มาจากภาพของการเดินออกจากถ้ำ เดิมจึงแปลว่า ออก ชู ชื่อ อู ชู ชู ฮั่น เป็นอักษรบอกลักษณะเสียง 水 ที่ด้านซ้ายหมายถึงเหงื่อ การที่ด้านขวาเป็นตัวบอกลักษณะเสียง ฮั่น เดิมจึงแปลว่า เหงื่อ ฮั่น เฮอ อ้าน ฮั่น ฮั่น ชูฮั่น แปลว่า เหงื่อออก ชูฮั่น ชูฮั่น ชื่อฤดูกาลทั้งสี่ในเมืองจีนมีดังนี้ครับ ชุนเทียน ฤดูใบไม้ผลิ ช่าเทียน ฤดูร้อน ชิวเทียน ฤดูใบไม้ร่วง ตงเทียน ฤดูหนาว ชื่อฤดูกาลทั้งสามในเมืองไทยมีดังนี้ครับ เร่อจี้ ฤดูร้อน หยู่จี้ ฤดูฝน เหลียงจี้ ตงจี้ แปลว่าฤดูหนาวครับ ตอนนี้เรามาเรียนบทสนทนากันต่อเลยนะครับ今天的天气怎么样？不太好，因为今天会下大雨。你冷吗？我不冷，才二十度。明天呢？明天是晴天。你最喜欢哪个季节？我喜欢夏天，因为可以游泳。你呢？我也喜欢夏天，因为很容易出汗。หวังว่าคลิปนี้จะช่วยทำให้การเรียนภาษาจีนง่ายขึ้นนะครับ ผมครูเบิร์ต ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ใจเจียน